เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะครับในอำเภอรัตภูมิ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามเหมือนกันนะโหโคตรสวยเลยดูดิ นี่นะครับธรรมชาติสร้างขึ้น โหนี่ทุกคนดูนี่ดิ วิวด้านหลังที่ผมเดินขึ้นมาตอนแรกผมไม่ได้หันไปมองนะ สวยมากเลย ต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมเนี่ยเป็นคนสงขลาก็จริงนะครับแต่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ผมมาขึ้นกระเช้าลอยฟ้าที่นี่นะครับ ฝนมาแล้ว ฝนตามหลังมาแล้ว ต้องรีบขึ้นนะ โอ้แต่เหนื่อยมากเลยสวัสดีครับผมปอฟิฟิครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะครับในอำเภอรัตภูมิ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามเหมือนกันนะนั่นก็คือเขาจังโหลนนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปเขาจังโหลนนะครับเราก็ต้องมาไหว้สมเด็จเจ้าวัดเขาจังโหลนก่อนนะเพื่อขอพรเป็นสิริมงคลก่อนนะครับก่อนที่เราจะเดินทางขึ้นไปบนเขาจังโหลนนะ นี่นะครับทางที่เราจะต้องเดินขึ้นเขาไปนะ แล้วก็นี่รถผมจอดอยู่ตรงนี้ ทางเข้ามาอาจจะดูลึกลับหน่อยนะครับคือตอนแรกอะผมก็ไม่ทราบหรอกนะว่าทางขึ้นเขาเนี่ยอยู่ทางไหนก็อาศัยถามพระที่อยู่ในวัดนี่แหละครับก็ได้ท่านเนี่ยนำทางมานะจนกระทั่งมาถึงตรงทางขึ้นนี่นะครับป้ายถ้ำเขาจังโหลน โหแต่ดูดิ หญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ โหหญ้าขึ้นรกมากเลยอะทางขึ้นอะ คือผมก็ถามพระท่านแล้วนะครับว่าเราสามารถเดินขึ้นไม่ได้ใช่ไหมเออหญ้าขึ้นรกขนาดนี้ท่านบอกว่าเดินขึ้นมาได้ครับทางขึ้นเนี่ยจะเป็นบันไดแบบเดินสะดวกอาจจะมีหญ้าขึ้นรกนิดหน่อยนะเออก็เดิน ระวังระวังหน่อยแต่ผมว่าถ้าขนาดนี้ ไม่น่าจะนิดนึงแล้วนะ แต่ถ้าทางเดินขึ้นเป็นบันไดหมดเลยเนี่ยก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับเพราะว่า เราสามารถเดินขึ้นมา ได้ง่ายๆเลยนะ ถ้าเหนื่อยก็ นั่งพักตรงขั้นบันไดแล้วก็ถ้าให้ดีหน่อยนะถ้าสมมุติว่าเดินทางมาคนเดียวแบบผมเนี่ย ควรจะบอกพระที่อยู่ในวัดด้านล่างสักหน่อยนะครับ ว่าเรามาขึ้นคนเดียวนะ เออ แล้วก็พอเราลงไปเสร็จก็ ไปบอกเขาสักหน่อยว่าเราลงไปแล้วนะ เขาจะได้ไม่เป็นห่วง แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ควรจะมาช่วงกลางวันนะครับ อย่ามาตอนเย็นเพราะว่า ทางเนี่ย มันเปี่ยวมากนะ ทางขึ้นไปเขาจังโหลนเนี่ย เอาละเหมือนผมจะเดินขึ้นมาถึงแล้วนะตอนนี้ ดูนะ นี่ โหโคตรสวยเลยดูดิ นี่นะครับธรรมชาติสร้างขึ้น สวยมาก เนี่ยนะคือเมื่อก่อนเนี่ยจะมีสะพานไม้เนี่ยตรงนี้เนี่ย สามารถเดินข้ามไปนะครับไปถ่ายรูปกับป้ายได้ แต่ตอนนี้สะพานไม้ก็ผุพังไปหมดแล้วเนาะตามกาลเวลา ถ้ามองไปไกลๆตรงนี้ตรงที่นิ้วผมชี้เนี่ย จะเป็นป้ายนะครับเขียนว่ามาถึงแล้วถ้ำเขาจังโหลน แต่ตอนนี้ทางที่เดินไป ขาดแล้วนะครับสะพานไม้ขาดแล้วไปไม่ได้นี่เห็นไหม ป้ายจะอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าป้ายก็ขึ้นสนิมหมดแล้วนะ <laughs> คือนานมากเลยว่ะ นี่เดี๋ยวผมไปดูภายในถ้ำ จะมีช่องนะครับที่แสงเนี่ยสาดลงมาด้านล่างนะ สวยมากเลยตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่อยากเข้ามาลึกมากนะจริงๆด้านในนี้เนี่ยจะมีถ้ำอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราจะเข้าถ้ำพวกนั้นเนี่ยเราจะต้องมีคนพื้นที่นำทางมานะครับซึ่งจะต้องติดต่อกับผู้ใหญ่บ้านของที่นี่นะซึ่งก่อนที่ผมจะเดินทางมาที่นี่เนี่ยผมก็ได้โทรถามทางผู้ใหญ่บ้านแล้วนะ เออว่าเราสามารถเดินขึ้นมาคนเดียวได้ไหมแต่ว่าเราไม่ได้เข้าถ้ำเนี่ยเขาก็บอกว่าได้ เออแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า จะเข้าถ้ำเนี่ย ต้องติดต่อก่อนล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันนะครับเขาจะได้เตรียมคน เพื่อที่จะมานำทางให้กับเรานะ นี่ทุกคนเห็นหินย้อยตรงนี้ไหม อันนี้สวยมากเลยขนาดถ่ายจากไกลๆแล้วเนี่ย ถ้าใกล้ๆผมว่าน่าจะสวยกว่านี้นะโอ้นี่ทุกคนดูนี่ดิ วิวด้านหลังที่ผมเดินขึ้นมาตอนแรกผมไม่ได้หันไปมองนะ สวยมากเลย อันนี้คือมันย้อนแสงจริงๆเนี่ยถ้าเรามองออกไปเนี่ย จะเห็นเป็นแบบ ทุ่งกว้างๆอ่ะด้านหน้าแต่พอมันย้อนแสงเนี่ยมันก็มองไม่เห็นนะเนี่ยไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะแต่เนี่ยจะมีน้ำหยดลงมาจากด้านบนนะครับตลอดเลยนะ เนี่ยเห็นเป็นหยดๆป่ะ เนี่ยตรงนี้เนี่ยไหลลงมาเยอะเลยหลายหยดเลยเอาล่ะสมควรแก่เวลาครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่อื่นต่ออีกนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าตัวอำเภอหาดใหญ่แล้ว ก็เดี๋ยวขอตัว เดินลงเขาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้ ไปถ่ายใหม่ที่ หาดใหญ่เลยแล้วกัน โหนี่ ทุกคนเห็นตรงนั้นปะ ไม้ไผ่ที่เรียงกันอ่ะอันนั้นผมว่าน่าจะเป็นทางลงไปถ้ำนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เดินลงไปนะเพราะว่าต้องมีคนนำทางนะครับไม่งั้นอันตราย เรามาแค่ที่ บันไดเขาทำให้เราขึ้นมา ถึงตรงนี้ ก็เพียงพอแล้วนะตรงนี้ก็ได้วิวบรรยากาศสวยงามแล้วนะครับ เอาละครับ เดินลงมาถึงด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมว่าที่แห่งนี้เนี่ย น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบจริงจังเลยนะเนี่ยเพราะว่า ถึงขั้นทำป้ายแบบ เนี่ยป้ายแบบเนี้ย backdrop แบบเนี้ย เออให้คนมาถ่ายรูปนะ และแถมด้านบนเขาอะยังมีป้ายแบบแสดงความยินดีอีกอะว่าแบบเอ้ยคุณขึ้นมาถึงแล้วนะแต่ว่าคือ ดูสภาพตอนนี้สิ ต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะไอ้ป้ายบนเขาก็พังอีกสะพานไม้ที่ข้ามไปถ่ายรูปกับป้ายก็พังอีกก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆแบบนี้เนี่ยถูกปล่อยทิ้งให้รกร้างนะครับแต่เท่าที่ผมถามกับพระในวัดเมื่อกี้เนี่ยท่านก็บอกว่าก็ยังมีคนมาเดินเที่ยวอยู่นะครับแต่ว่าน้อยมากนะส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นกลุ่มกันนะครับก็ถ้าให้ผมแนะนำก็คือควรจะมาเป็นกลุ่มอะถ้ามาสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะ แต่ถ้าใครอยากจะมาคนเดียวก็แนะนำให้มาช่วงกลางวันนะครับแล้วก็บอกพระท่านซะหน่อยว่าเราจะเดินขึ้นเขานะไปเดี๋ยวผมกลับไปบอกพระท่านก่อนว่าผมเนี่ยลงมาถึงด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่านี่ให้ดูทางเข้าที่ผมขับเข้ามานะครับอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าอยู่ภายในเขตบริเวณวัดนะครับคือถ้าผมไปถามพระท่านอะว่าเข้ามาทางไหนก็คือไม่มีทางรู้เลยนะเนี่ยทางก็คือขับมาท่ามกลางต้นไม้แบบนี้เลยนะครับ นมัสการครับ อ๋อผมจะมาบอกว่าผมลงมาจากเขาแล้วนะครับ จะได้ไม่เป็นห่วง <laughs> ครับผมครับขอบคุณมากครับ เดินทางมาถึงแล้วครับอำเภอหาดใหญ่ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่สวนสาธารณะหาดใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของจังหวัดสงขลานะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าคืออะไรนะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาชมจุดชมวิวสวยๆกันก่อนแล้วกันนะ ผมลืมบอกไปตอนนี้เนี่ยผมอยู่บนยอดเขาชุมศักดิ์นะครับซึ่งข้างบนนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ประดิษฐานของท้าวมหาพรหมนะนี่นะครับท้าวมหาพรหม เดี๋ยวเราค่อยมาไหว้ทีหลังนะเดี๋ยวผมพามาดูไฮไลท์จริงๆที่ผมอุตส่าห์ขับรถขึ้นมาบนนี้ก่อนนะ นี่นะครับไฮไลท์จริงๆที่ผมตั้งใจขึ้นมาที่นี่ก็คือ เคเบิลคาร์นะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อกระเช้าลอยฟ้านั่นเอง สวัสดีครับ อันนี้นี่ผมนั่งลงไปแล้วก็นั่งกลับขึ้นมาได้ใช่ไหมครับกี่บาทครับ
กับร้อยหนึ่งจ้ะ
ร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ พอดีผมหาผมหาทางขึ้นไม่เจอด้านล่างก็เลยขับขึ้นมาเรื่อยๆจนขึ้นมาถึงสุดด้านบน <laughs> เลยนั่งลงไปแล้วก็เดี๋ยวนั่งกลับขึ้นมา โอ้เดี๋ยว สแกนจ่ายได้ไหมฮะ
ใช้โอนจ้ะ อ๋อใช้โอนนะใช้เงินสด
อ๋อ ไม่มั่นใจผมว่าผมมีแบงค์ร้อยอ๋อมีมีมี ครับ
ไม่ไปกลับไหนรอด้านล่างก่อนเลย
อ๋อ มาครับเดี๋ยวเรามาขึ้นกระเช้าลอยฟ้าดีกว่าไม่ใช่ขึ้นกระเช้าดิลงกระเช้าลอยฟ้านะ <laughs> เพราะว่าเราเนี่ยขับรถขึ้นมาด้านบนนะครับจริงๆเราต้องจอดรถด้านล่างนะแล้วก็ขึ้นกระเช้าลอยฟ้ามาแต่เดี๋ยวอันเนี้ยผมถามเขาแล้วเขาบอกว่าเราลงไปแล้วก็เดี๋ยวเรากลับขึ้นมาได้นะครับก็เลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะ ขอบคุณครับ หูวิวบนกระเช้าลอยฟ้าเนี่ยโคตรสวยเลยทุกคน มองได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะเนี่ยดูดิ แล้วแบบเรานั่งคนเดียวด้วยนะเพราะว่า คนน้อยนะครับวันนี้เป็นวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะแหละ กระเช้าลอยฟ้าที่ผมนั่งอยู่เนี่ยคือกระเช้าลอยฟ้าแห่งแรกในประเทศไทยเลยนะครับอยู่ที่สวนสาธารณะหาดใหญ่นะจังหวัดสงขลาต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมเนี่ยเป็นคนสงขลาก็จริงนะครับแต่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ผมมาขึ้นกระเช้าลอยฟ้าที่นี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยกระเช้าลอยฟ้าในหาดใหญ่เนี่ยมีมานานแล้วนะครับแต่ผมเนี่ยไม่เคยมาเที่ยวเลยนะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่ผมได้มานั่งกระเช้าลอยฟ้าครั้งแรกนะในจังหวัดสงขลา นี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะมาขึ้นกระเช้าลอยฟ้าที่นี่นะสถานีนี้แต่ว่าผมหาทางไม่เจอก็เลยขับเลยขึ้นไปสุดถึงด้านบนเลยนะตรงท้าวมหาพรหมก็เลยต้องนั่งกระเช้านะครับลงมาด้านล่างนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งกลับขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่ง ผมต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นต่อจากนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ ดอกไม้ครับ ล้อเล่นนะจริงๆดอกไม้ก็สวยแหละแต่มันสวยไม่เท่านี่ นี่คือวิวเมืองหาดใหญ่นะครับ ด้านหลังผมเนี่ยถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆอีกจุดหนึ่งเลยนะครับในอำเภอหาดใหญ่ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะอย่าลืมแวะนะครับสวนสาธารณะหาดใหญ่ผมรับรองเลยว่าคุ้มค่ากับการเสียเวลาในการแวะที่แห่งนี้แน่นอนนะครับมาเดี๋ยวผมพามาชมวิวอีกฝั่งหนึ่งนะครับตะกี้เนี่ยวิวฝั่งนี้เนี่ยที่เป็นทะเลนะเราถ่ายจากบนยอดเขาอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่ามีต้นไม้เอ็นลงมาบังนะตรงท้าวมหาพรหมอ่ะด้านบนที่ผมถ่ายไปแต่ครั้งนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงก็เห็นชัดเต็มตาแน่นอนนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาบดบังแล้วตอนนี้ ส่วนทางที่เดินลงไปด้านล่างเนี่ยผมว่าน่าจะเดินลงไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่อยู่ด้านล่างได้นะครับนี่เห็นไหม จะมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้านล่างนะ แต่ผมจะไม่เดินลงไปนะครับ เพราะว่า ฝนเห็นฝนไหมฝนไล่เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะต้องกลับขึ้นไปด้านบนก่อนนะเพราะว่ารถผมจอดอยู่ด้านบนเปลี่ยนใจแล้วผมว่าผมไวกว่านะฝนตามผมไม่ทันหรอกเดี๋ยวผมเดินลงไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับระหว่างทางที่เดินลงมาก็จะมีพระสังฆจายนะครับส่วนองค์ซ้ายนี่ผมไม่มั่นใจอ่ะผมไม่ไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะ เอาล่ะดูเหมือนว่าผมจะต้องลอดปากมังกรนะครับนี่เห็นข้อความด้านบนไหม ขอให้มั่งมีสีสุขทุกท่านนะครับทุกท่านที่ชมคลิปนี้ก็ขอให้มั่งมีสีสุขนะครับมั่งมีสีสุขนะทุกท่านเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะไปครับเดี๋ยวไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมก่อนนะ โหเนี่ยที่ผมเดินขึ้นมาเนี่ยเป็นพื้นหินอ่อนทั้งหมดเลยนะ สวยมากเลย แล้วก็นี่ครับ องค์เจ้าแม่กวนอิม ตอนผมไหว้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีแบบพิธีอะไรนะหรือว่ามีของไหว้ต่างๆนะครับเพราะว่า ฝนใกล้จะมาแล้ว ต้องรีบทำเวลานะครับก็แค่ยกมือไหว้อย่างเดียวก็พอแล้วนะ โอ้โห นี่มันขั้นตอนการฝึกเป็นนักรบมังกรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดินขึ้นบันไดนะ ฝนมาแล้ว ฝนตามหลังมาแล้ว ต้องรีบขึ้นนะ โอ้แต่เหนื่อยมากเลย ฝนตกแล้วไปไม่ทันครับ หลบฝนหลบฝนหลบฝน หลบฝน หลบฝนก่อน กลับมา ครับผม มาขึ้นกระเช้าทันพอดีเลยครับตอนนี้เวลาสามโมงยี่สิบสามนะเดี๋ยวกระเช้าเนี่ยจะปิดตอนสี่โมงนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่เราวิ่งกลับขึ้นมาทันกระเช้าพอดีนะเพราะว่าถ้าเกิดฝนตกหนักมากๆเนี่ยกระเช้าเขาจะปิดนะครับเขาจะไม่ให้ขึ้นมาด้านบนนะเพราะว่าป้องกันอันตรายนะครับพอมันมีลมแรงเนี่ยกระเช้าก็จะเซไปเซมานะอาจจะเกิดอันตรายได้ถือว่าโชคดีมากๆเลยที่ผมวิ่งกลับขึ้นมาทันเอาล่ะเดี๋ยวเรามาไหว้ท้าวมหาพรหมกันก่อนแล้วกันนะ สวัสดีครับปกติไหว้ท้าวมหาพรหมเนี่ยไหว้ธรรมดาเนี่ยต้องชุดไหนครับ
อ๋อเดี๋ยวจะมีตรงนู้นนะธูปอ่าให้ครับ
อ๋อมีฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยข้างๆร้านเนี่ย ร้านนู้น
อ๋อ หอธูปนี้ใช่ไหมครับ
ธูปคุณน้ำมัน
ธูปกับน้ำมัน ขั้นตอนคือยังไงนะครับ
สามดอกทุกกระถางไหว้ไปตามหมายเลข
อ๋อตามหมายเลขเลยสามดอกทุกกระถางใช่ไหมครับ
ใส่น้ำมันแล้วก็จุดธูปให้แสงสว่างคออะไรก็ เข้าข้างบน ขึ้นไปข้างบนวาง
น้ำมันนี่คือใส่
ใส่ตะเกียงก่อน
ใส่ตะเกียง
จุดธูปแสงสว่าง
อ๋อโอเค ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับทริปเที่ยว สอง วันกับอีก หนึ่งคืนนะครับเป็นการขับรถเที่ยวคนเดียวในจังหวัดสงขลานะโดยในทริปนี้เนี่ยผมไปมาทั้งหมด สอง อำเภอนะครับนั่นก็คืออำเภอรัตภูมิกับอำเภอหาดใหญ่นะเมื่อวานผมก็ไปอะไรอะน้ำตกบริพัตรเออแล้วก็เขาคูหานะครับถือว่าสวยมากๆเลยนะเมื่อวานที่ผมไปมาส่วนวันนี้ที่ผมไปเที่ยวมาเนี่ยก็จะมีเขาจังโหลนนะแล้วก็ขับรถต่อมายังสวนสาธารณะหาดใหญ่นะครับอาจจะไม่ได้ไปหลายที่มากนะในเวลา สอง วัน หนึ่งคืนแต่ผมบอกเลยว่าสี่ที่ที่ผมไปมาเนี่ยแต่ละที่เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยยังมีจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับในหาดใหญ่ที่ผมจะพาไปนะตอนแรกแต่เนื่องจากว่าฝนมันตกนะเออการขับรถขับลาก็อาจจะลำบากสักหน่อยนะเดี๋ยวผมก็คงขับรถกลับสงขลาแล้วแหละครับก็คงไม่ได้ไปแล้วเนาะอีกที่หนึ่งนั้นเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดอยากดูก็กดติดตามรอไว้เลยครับเดี๋ยวไว้กลับมาหาดใหญ่เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย